สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูดานิครูดานิดานิซับเอ็กเพิร์ ลืมค่ะลืมนะคะ อันนี้มันเป็นคำพูดนะคะคำพูดเข้ารายการสู่รายการไลฟ์สดของครูดานินะคะ คือ dani dani soap expert นะคะ วันนี้ครูดานิจะมาแจ้งข่าวนะคะสำหรับโปรสุดคุ้มนะคะ โปรสุดคุ้มกับคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใครยังไม่ได้ลงนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ได้ลงนะคะ รีบ คอร์สนี้มันคุ้มมากนะคะ เมื่อวานนี้ครูดานิเพิ่งเรียนไปคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีงานทำอีกเช่นเคยนะคะครูดานิกำลังทำเบสอยู่นะคะนะคะทำเบสใส เบสขุ่นอยู่นะคะ แต่เป็นเบสเอ่อที่ครูดานิตั้งใจสูตรที่ครูดานิทำเนี่ยครูดานิตั้งใจที่จะเอามาสอนในคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางด้วยนะคะนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าอุ้ยครูดานิจะเอาเออสูตรที่ไม่ได้ทำขายมาสอนหนูหรือเปล่านะคะ ครูดานิเอาไปเอามาสอนคุณแน่นอนให้คุณเอาไปทำขายเลยค่ะเพราะว่าจุดประสงค์ที่ครูดานิตั้งคอร์สนี้ขึ้นมาคือคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้มีอาชีพ มีรายได้และได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองค่ะสำหรับใครที่ทำเป็นแล้วหรือมีพื้นฐานแล้วนะคะทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณอาจจะได้เทคนิคดีๆ ความรู้ดีๆ สาระดีๆ ที่ครูดานิสะสมประสบการณ์ หรือว่าผ่านการลงมือทำมาแล้วเนี่ยเอาไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของคุณ เอาไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ของคุณก็ได้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ คุณขอบคุณจักรวาลนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่วันนี้เข้ามานะคะ เวลาเที่ยงเที่ยงนี้นะคะ ก็ขอให้ทานข้าวอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเพนเจ้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เรียนเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เกือบไม่ได้ออกมาให้ความรู้มาแบ่งปันแล้วนะคะ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีนะคะครูนะคะ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เพิ่งลงคลิปสารสกัดไปนะคะ จะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากลงคลิปเสร็จแล้วเนี่ยครูดานิจะบอกส่วนผสมบอกบอกเขาเรียกว่าอะไรบอกส่วนผสมบอกเทคนิคต่างๆ บนข้างบนคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์บอกด้วยนะคะ ไม่ได้ลงแค่คลิปเปล่าๆเพียวๆนะคะ ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆก่อนค่ะจะไปพิมพ์ให้นะคะ วันนี้ตอนกลางวันยังไม่ว่างนะคะนะคะ ก็นะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะ ตอนนี้นะคะราคาโปรโมชั่น เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้วันสุดท้ายนะคะ ที่คุณยังได้รับสิทธิ์นี้อยู่นะคะ แล้วขอบอกว่าครูดานิจัดเต็มนะคะ คุณจะได้เรียนนอกจากเรื่องของสบู่แล้ว สบู่เหลว สบู่ ก้อนสบู่น้ำมันสบู่กลีเซอรีนนะคะคุณยังได้เรียนการทำเบสใสเบสขุ่นเบสสมุนไพรนะคะเมื่อสามปีที่แล้วอ่ะครูดานิสอนแยกคอร์สนะคะคอร์สสบู่เหลวก็สบู่เหลวคอร์สเบสใสเบสขุ่นเบสสมุนไพรก็คอร์สเบสสมุนไพรนะคะวันนี้ครูดานิปลายปีนี้นะคะให้ของขวัญนะคะมอบของขวัญให้กับทุกท่านนะคะเอาทุกอย่างมารวมในคอร์สนี้เลยนะคะดูหลายรอบแล้วค่ะครูแต่ก็ยังจำไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรค่ะดูหลายรอบไม่จะไม่เป็นไรดูหลายรอบอะดีแล้วเพื่อที่เราจะจำได้แต่คีย์จริงๆของการทำสารสกัดก็คือคุณจะต้องจำหลักการทำให้ได้นะคะหลักการทำมีอยู่แค่ หน้าเดียวเองนะคะหลักการทำ <laughs> มีอยู่หน้าเดียวเองนะคะไปดูในคอร์สว่าหลักการทำสารสกัดมันคืออะไรนะคะ
ใครอยากเรียนเข้ามาดู
ใครอยากรู้ว่าหลักการทำสารสกัดก็เข้ามาในคอร์สบุฟเฟ่นะคะครูดานี่จะสอนให้คุณจำหลักทุกอย่างในการทำไม่ว่าในการทำสบู่น้ำมันหลักอะไรที่ควรจะต้องทำจะต้องจำแล้วคุณเอาไปทำคุณแค่รู้หลักการและรู้วิธีการคุณก็สามารถทำสบู่ได้เป็นร้อยๆสูตรเลยค่ะ การันตีค่ะนะคะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ คุณพรหมวันนะคะคุณขอบคุณจักรวาลนะคะโรงเรียนแล้วค่ะโอเคโชคดีมากเลยนะคะใครที่โรงเรียนนะคะ นะคะก็วันนี้นะคะก็เออมาเตรียมทำเบสค่ะเพื่อว่าทำสบู่ไปแจกนะคะงานกฐินวันที่สิบแปดนะคะแจกเยอะมากเลยปีนี้นะคะกะจะแจกทั้งสบู่ก้อนสบู่น้ำมันสบู่เหลวแจกสครับด้วยแล้วก็แจกเออเขาเรียกว่าอะไร สบู่ก้อนน้ำตาลนะคะสครับน้ำตาลนะคะคือทำเก็บไว้เรียบร้อยแล้วก็ว่าจะไปแจกเยอะๆเพราะว่ามีเขาเรียกว่ามี
แฟนคลับ
เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ที่วัดนะคะวัดหลวงพี่แซมนะคะมีแฟนคลับรอรอนะคะงานบุญงานกฐินกันเยอะแยะมากมายนะคะที่อยากจะลองเอาสินค้าของครูดานิไปลองใช้ดูนะคะ นะคะวันนี้เอามีเทคนิคมานะคะมีเทคนิคเออมีคนถามครูดานิมาเลยค่ะครูดานิคะหนูอยากลงเรียนคอร์สเนี้ยแต่หนูอ่ะมีพื้นฐานในการทำเรียบร้อยแล้วหนูทำเป็นพอพื้นฐานทำเป็นแล้วแต่หนูอยากจะต่อยอดโดยการสร้างแบรนด์อยากจะให้คนรู้จักแบรนด์ของหนูเยอะๆหนูจะทำยังไงดีคะ ครูดานิจะบอกคุณอย่างนี้นะคะถ้าคุณอยากจะสร้างแบรนด์คุณจะต้องทำตัวเองให้ดังค่ะ แล้ววิธีการทำตัวเองให้ดังมันมีหลายวิธีเลยคุณเลือกเลยค่ะคุณอยากจะให้ทำตัวเองให้ดังในทางด้านไหนอย่างครูดานินะคะครูดานิเริ่มต้นสร้างตัวเองให้ดังด้วยการอัด ลง YouTube ค่ะครูดานินะคะสร้างตัวเองสร้างแบรนด์ของตัวเองทางช่องทางช่อง YouTube นะคะเป็นช่องทางแรกในการสร้างตัวเองให้คนรู้จักให้คนจดจำค่ะคุณรู้ไหมคะการการที่คุณบอกตัวเองว่าอยากมีแบรนด์มันไม่ได้หมายความว่าคุณมีสินค้ามาสักชิ้นหนึ่งโอเคเนี่ยฉันมีแบรนด์ของฉันแล้วนะคะเนี่ยหยิบสบู่ให้หน่อยค่ะ นะอย่างครูดานิฝากครูดานิจะสร้างแบรนด์อย่างฝากครูดานิจะสร้างแบรนด์ทำสบู่ก้อนนี้ออกมาขายคือปีนี้เลยนะคะเพิ่งปีนี้เลยนะคะเข้าสู่ปีที่ห้าครูดานิถึงจะมาทำสติกเกอร์ติดแบบนี้เพื่อสร้างแบรนด์ขายคือปีที่ห้าแต่คุณรู้ไหมคะครูดานิสร้างแบรนด์ตัวเองเนี่ยตั้งแต่ปีแรกที่ครูดานิตัดสินใจลงมือทำสบู่ค่ะการสร้างแบรนด์ของครูดานิมีทุนแค่ ห้าพัน บาทค่ะ นะคะแล้วก็สร้างแบรนด์ของครูดานิไม่ได้ไปลงทุนซื้อของอะไรมาซื้อสินค้ามาชิ้นหนึ่งไปจ้างโรงงานมามาทำสบู่แล้วก็ติดแบรนด์ของเราแล้วเราก็เอาออกมาขายไม่ใช่ค่ะครูครูดานิสร้างแบรนด์โดยการสร้างตัวเองให้ดังให้คนจดจำให้คนรู้จักให้คนชื่นชอบให้คนอยากมาเรียนกับเรานี่คือการสร้างแบรนด์นะคะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าครูคะหนูอยากจะมีแบรนด์ของตัวเองคุณสร้างแบรนด์ด้วยตัวคุณเองได้เลยมันมีวิธีการอะไรมันต้องทำอย่างไรบ้างนะคะไปเจอกันนะคะวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้นะคะที่มอเกษตรบางเขนนะคะใครสนใจไปวันนั้นครูดานิจะมาบอกคุณเลยว่าคุณจะสร้างแบรนด์ด้วยตัวคุณเองได้อย่างไรและในตัวคุณน่ะ มีศักยภาพมากแค่ไหนที่คุณจะสร้างแบรนด์ด้วยตัวคุณเองได้มันมีช่องทางไหนมันมีแนวทางตรงไหนนะคะครูดานิจะมาบอกคุณในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้นะคะที่มอเกษตรบางเขนนะคะไปเจอกันที่กรุงเทพนะคะครูดานิจะไปบอกคุณเลยใครสนใจเข้าไปร่วมงานนี้นะคะก็ทักมาได้เลยนะคะนะคะครูดานิไม่ได้เอาอะไรมากมายนะคะเป็นแค่ค่าข้าวค่าเช่าสถานที่นะคะเรามาแบ่งปันความรู้กันนะคะครูดานิแบ่งปันคุณคุณแบ่งปันครูดานิแล้วครูดานิก็แนะนำวิธีการที่คุณจะไปสร้างแบรนด์นะคะเราต้องคุยกันก่อนนะคะส่วนเรื่องสินค้าส่วนใครบอกว่าครูคะหนูหนูยังไม่มีสินค้าเลยหนูจะสร้างแบรนด์ได้ไหมคะวันนั้นไปเจอกันค่ะแล้วครูดานิจะแนะนำคุณจะบอกคุณเลยว่าคุณสามารถสร้างแบรนด์โดยที่คุณไม่มีสินค้าสักอย่างเลยคุณจะทำยังไง นะคะคุณจะทำยังไงนะคะ เออใครอยากรู้ใครอยากสร้างแบรนด์ถ้าคุณเอาจริงไปเจอกันวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมที่มอเกษตรบางเขนค่ะนะคะทักมาเลยนะคะทักมาเลยลงทะเบียนกันไว้ก่อนนะคะเพราะบอกก่อนว่าครูเพิ่งเปิดรุ่นแรกค่ะรุ่นเออแบ่งปันสร้างฝันปั้นแบรนด์รุ่นที่หนึ่งค่ะเพิ่งเปิดรุ่นแรกค่ะและรุ่นแรกขอบอกว่าคุณจะได้แบบจัดเต็มเต็มเต็มมากเลยนะคะ นะคะส่วนรุ่นสองรุ่นสามยังไม่รู้นะคะว่าจะเปิดเท่าไหร่เราดู feedback รุ่นหนึ่งที่ครูดานิเปิดก่อนค่ะว่าเป็นยังไงมีคนสนใจเยอะไหมแล้วคนที่มาในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมเนี่ยเขาได้อะไรไปบ้าง แล้วเขาสามารถต่อยอดอะไรไปบ้างเราจะดู feedback ตรงนั้นก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วขอบอกเลยนะคะว่าคนที่ไปรุ่นแรกวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมเนี่ยคุณโชคดีมากเลยนะคะเพราะอะไรคุณคุณรู้รู้ไหมคะว่าธรรมชาติของคนอะเวลาทำอะไรครั้งแรกอ่ะมันจะจัดเต็มมากมายมหาศาลอ่ะคือคือความรู้สึกครั้งแรกที่เราจัดงานขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากจะให้เขาได้แบบแบบว่าเยอะๆให้แบบได้อะไรกลับบ้านไปประมาณนี้แบบเต็มๆเรามีอะไรเราก็อยากจะให้หมดเลยในตัวเรามีอะไรมีภูมิอะไรมีความรู้อะไรเราก็อยากจะให้เขาหมดเลยคือโม moment แบบนี้สำหรับงานแรกที่เราจัดนะคะฉะนั้นครูดานิเตรียมข้อมูลเพียบเลยนะคะสำหรับคนที่ไปงานกับครูดานิแบ่งปันสร้างฝันปั้นแบรนด์รุ่นที่หนึ่งนะคะวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะคะที่มอเกษตรบางเขนนะคะแล้วเราเจอกันนะคะเจอกันแน่นอนค่ะนะคะ ก็ นะคะสำหรับคนที่อยากสร้างแบรนด์นะคะใครอยากมีแบรนด์นะคะใครอยากมีแบรนด์หรือว่านะคะเออ ตอนนี้
ไม่รู้ตัวตน
ตอนนี้ ยังงงๆกับตัวเองอยู่ตอนนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรดีอยู่บ้านเฉยๆก็
ไม่รู้จัก
เออมันไม่รู้จะทำอะไรดีก็ไปฟังครูดานิได้นะคะวันที่ยี่สิบห้านะคะคุณสามารถนะคะ ค้นหาตัวเองได้นะคะว่าคุณเก่งอะไรคุณสามารถทำอะไรได้มากมายคุณรู้ไหมคะว่าคนเราคนหนึ่งอะค่ะเราเกิดมาชีวิตหนึ่งอะเราสามารถทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ที่เราอยากจะทำแต่ที่คุณบอกกับตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่เป็นฉันทำไม่เก่ง นะคะเพราะมันเป็นการบล็อกบล็อกตัวคุณเพราะอะไรคะเพราะว่า คนรอบข้างของคุณอะ มาพูดกับคุณว่า เธอไม่เก่งหรอกเธอทำไม่ได้หรอกเธอไม่สามารถหรอกเธอขายไม่ได้หรอกมันทำให้คุณอะฝังคำพูดพวกนี้ลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณลงไปในสมองของคุณทำให้คุณนะคะคิดว่าตัวเองอ่ะไม่เก่งจริงๆคุณเคยไหมคะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้จริงๆคิดว่าตัวเองไม่เก่งจริงๆคุณก็คิดว่าตัวคุณอ่ะเป็นคนแบบนั้นจริงๆแต่ไม่ใช่นะคะครูดานิจะบอกคุณแบบนี้เลยมันเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นเลยนะคะครูดานิพิสูจน์กับตัวเองมาแล้วค่ะเมื่อก่อนครูดานิเป็นคนที่ทำงานประจำเหมือนตัวคุณทุกคนเลยครูดานิไม่คิดเลยค่ะว่าตัวเราอะค่ะจะตัวครูดานิจะลุกขึ้นมาทำสบู่จนเก่งกล้าสามารถลุกขึ้นมาสอนลุกขึ้นมาเปิดคอร์สลุกขึ้นมาเปิดเรียนให้คนมาเรียนที่บ้าน จนตอนนี้นะคะ ทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ ประมาณพันกว่าคนที่มาเรียนกับครูดานินะคะ ครูดานิเก็บข้อมูลหมดทุกอย่างเลยนะคะ ว่าอุ๊ยตอนนี้ทั่วประเทศไทยนะคะ มีลูกศิษย์มาเรียนกับครูเป็นพันคนแล้วนะคะ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดีใจมากนะคะ ก็เลยจะบอกคุณว่าคนเราทุกคนถ้าคุณคิดแยกที่อยากจะทำอะไรที่อยากจะเป็นอะไร คุณสามารถเป็นได้ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้คุณเริ่มต้นจากการลงคอร์สเรียนเรียนคอร์สออนไลน์กับครูดานิคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอาง แล้วคุณลงมือทำและคุณต่อยอดไปเรื่อยๆ คุณสามารถเป็นเหมือนครูดานิได้เลยนะคะ ครูดานิเริ่มต้นจากการเรียนคอร์สออนไลน์นี่แหละค่ะนะคะ ไม่ได้ไปเรียนกับครูนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเรียนกับครูนะคะ ไปเรียนกับครูนี่ทีหลังนะคะ ที่ไปเรียนที่กรุงเทพเนี่ยคิดทีหลังนะคะ ไปเรียนกับครูเจอตัวครูเนี่ยทีหลัง แต่ครูดานิเริ่มต้นจากการเรียนบนคอร์สออนไลน์นี่แหละค่ะ เรียนไปเรื่อยๆ เราชอบคนไหนเราก็เรียนแล้วเราก็เอาเทคนิค เอาความรู้ที่เราได้มามาปรับปรุงมาพัฒนาจนเป็นสูตรที่ครูดานิทำด้วยตัว บอกเองว่าเป็นสูตรที่เราคิดค้นด้วยตัวเราเองนะคะคุณก็เหมือนกัน คุณไปเรียนกับคนนู้น ครูคนนี้ คุณคนนี้ คุณสามารถเอาความรู้จากครูคนนู้น ครูคนนี้เอามา เอามาแบบว่า เอามาผสมคลุกเคล้าให้เป็นสูตรของตัวคุณเอง คุณก็สามารถทำได้ แล้วคุณก็ลุกขึ้นมาสอน คุณทำได้ทุกอย่างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่คุณจะลุกขึ้นมาทำแบบเหมือนครูดานิได้ คุณจะต้องผ่านการฝึกฝนและการลงมือทำและการตัดสินใจที่คุณจะทำอ่ะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ บางคนก็ถามครูมาว่าครูคะที่ครูสอนเนี่ย ครู บอกเปล่าเปล่าเปล่าว่าโรงเรียนแล้วสามารถสร้างรายได้ได้ สามารถสร้างอาชีพเสริมได้มันจะจริงเหรอคะ การจะขายสินค้าพวกนี้มันต้องมีเลขที่จดแจ้งนะคะ มันต้องมีอย.นะคะ มันถึงจะขายได้ คุณไม่เคยเห็นเหรอคะว่า มันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาขาย แบบพิเศษ ไม่เห็นเขามีเลขที่จดแจ้งเลย ไม่เห็นมีเขาเลขมีเลขที่อยเลย แต่เขาขายได้เขาทำยังไง เราลองไปแอบดูเขาสิคะเขาทำยังไงครูดานี่ไปแอบดูแล้วค่ะ แต่มันบอกกันไม่ได้นะคะ ไอ้พวกนี้มันบอกกันแบบตรงๆไม่ได้ เราจะต้องไปกระซิบบอกกันในคอร์สนะคะ บุฟเฟ่เครื่องสำอางว่าเขาทำยังไง เออโอเคไหมคะ มันมีวิธีการที่เราจะทำที่เราจะขาย แต่บางครั้งเวลาเราลงมือทำแค่คุณขายคุณได้ลงมือทำสบู่ ไม่ว่าจะเป็นสบู่น้ำมันสบู่กลีเซอรีนสบู่เหลวสารสกัดนะคะ คุณขายได้ทุกอย่างเลย ถ้าคุณคิดจะขาย คุณไม่ต้องไปมีกังวลเลยค่ะอุ๊ยสินค้าของเรามันมีเลขที่จดแจ้งไหมมันมีเลขที่อย.ไหมครูดานี้ไม่ได้กังวลเลยนะคะ ตอนที่เพิ่งเริ่มต้นทำสบู่อะค่ะ แล้วไอ้สิ่งพวกนี้มันเข้ามาเองสุดท้ายสบู่ครูดานิก็มีเลขที่จดแจ้งจนได้มีเลขที่เอ่อมีอะไรอะทำการจดแจ้งด้วยตัวเองได้หมดทุกอย่างเลยมันเข้ามาแบบอัตโนมัติแบบมันเส้นทางมันมาแบบเลยเราเรานึกไม่ถึงอะค่ะฉะนั้นถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าอุ๊ยฉันอยากทำสบู่ขายฉันอยากทำสบู่เหลวขายอยากทำครีมขายแต่ฉันไม่มีห้องทำสบู่อะฉันไม่มีสถานที่อะฉันไม่มีเลขที่จดแจ้งอะฉันจะทำขายได้ไหมถ้าคุณมัวแต่คิดแบบนี้คุณไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยคุณอยู่ที่เดิมค่ะเพราะอะไรเพราะคำพูดพวกนี้มันไปสกัดกั้นศักยภาพและการลงมือทำของคุณค่ะนะคะวันนี้ครูดานิเชิญชวนให้ทุกคนลุกขึ้นมาเพื่อที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าลุกขึ้นมาที่ทุกคนบอกตัวเองว่าหนูอยากจะมีรายได้ตอนนี้หนูตกงานหนูอยากจะมีรายได้เสริมแต่คุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลยมันก็ไม่มีค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ ที่เขาไปทำเป็นเครือข่ายนะคะหรือว่าขายของออนไลน์ขายสินค้าออนไลน์ทุกวันนี้มีเยอะแยะมากมายเลยในโลกออนไลน์ ขายของออนไลน์ถูกต้องไหมคะคุณก็ต้องไปชวนคนมาขายของเหมือนกันถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะทุกอย่างมันต้องขายของคุณต้องเรียนรู้คุณก็ต้องเข้าไปเรียนรู้วิธีการขายของ รู้ว่าคุณจะพูดยังไงสู้คุณมาหัดพูดหัดขายในตัวที่เป็นแบบของคุณน่ะในสินค้าของคุณน่ะเพราะว่าถ้าคุณขายได้ขายดิบขายดีถึงคุณจะไม่มีสถานที่ผลิตมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องไปปวดหัวเลยค่ะเพราะ ปัญหาพวกนี้มันแก้ได้คุณไปจ้างโรงงานผลิตจบเลยค่ะในสูตรของคุณค่ะ แต่ที่สำคัญคุณจะสร้างแบรนด์ตัวคุณได้คุณจะต้องทำตัวเองให้ดังค่ะ นะคะการทำตัวเองให้ดังเส้นทางให้ดังมันมีวิธีการและทุกวันนี้นะคะสื่อมันอยู่ในกำมือของคุณน่ะ นะคะเมื่อก่อนนี้คุณจะออกโทรทัศน์คุณต้องเสียเงินไหมคะค่าออกสื่อคุณต้องเสียไหมคะนะคะเสียค่าโฆษณานาทีละเท่าไหร่คะเป็นแสนแต่ตอนนี้คุณมีสื่อในกำมือของตัวคุณเองคุณไม่ต้องเสียค่าโฆษณาแม้แต่บาทเดียวลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาสร้างตัวเองสร้างแบรนด์ด้วยตัวคุณเองค่ะคุณจะขายสินค้าคุณก็ถือขายสินค้าถ่ายรูปสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะให้ความรู้ให้คุณค่าเขาไปว่าสบู่ก้อนนี้มันมีคุณค่าอย่างไงมันช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาถ่ายสวยๆค่ะ แบบนี้เท่ากับคุณสร้างตัวเองแล้วสร้างตัวตนของตัวคุณเองเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะ นะคะเออใครนะคะที่อยากจะทำสบู่แล้วคุณยังทำไม่เป็นหรือใครที่ทำแล้วทำสบู่แล้วทำครีมแล้วอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณมีปัญหาไม่มีที่ปรึกษาที่จะมาตอบปัญหาให้กับคุณตอบข้อสงสัยให้กับคุณนะคะแนะนำลงคอร์สนี้นะคะบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะครูดานิจะมาตอบให้คุณเองค่ะนะคะแต่ นะคะรีบๆลงนะคะเพราะวันนี้เป็นวันที่สุดท้ายสำหรับราคาโปรโมชั่นที่ครูดานิเปิดให้คุณได้มีสิทธิ์รับราคาพิเศษนะคะเพราะว่ามันคุ้มมากเลยนะคะการทำคอร์สที่รวมหลายๆอย่างรวมกันลงในคอร์สบุฟเฟ่เนี่ยมันมันทำเยอะมากเลยนะคะมัน มันไม่ได้แบบหมูๆนะคะครูดานิวางแผนเรียบร้อยว่า step นี้จะต้องทำยังไงจะต้องลงอะไรลงอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะเดี๋ยวตอนนี้มาดูมาดูเบสของครูดานิก่อนนะคะครูดานิทำเบสนะคะเป็นเบสใสจริงๆทำเบสใสนะคะทีนี้ลูกค้าบอกว่าให้ใส่ เออเขาเรียกว่าอะไรใส่รังไหมไปด้วยนะคะครูดานิก็ใส่รังไหม ออกสีเหลืองๆประมาณแบบนี้นะคะเหลืองนิดนึงอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้พร้อมที่จะเทลงโมเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คนให้อุณหภูมิเขาลดลดลงนิดนึงนะคะไม่ได้ทำหม้อเดียวนะคะทำที สามสี่ หม้อเลยนะคะนะคะเพราะว่าเออเบสรังไหมของครูดานี้นะคะครูดานี้เออไม่ได้ทำขายนะคะขายน้อยมากเลยนะคะครูดานี้จะขายเฉพาะคนที่เออเขาเรียกว่าอะไรอะ สนิทชิดเชื้อกันจริงๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คือพยายามที่จะบอกทุกคนให้ลงมือทำด้วยตัวเองเองครูดานี้ไม่ได้ทำเบสขายตลอดชีวิตประมาณนั้นนะคะและครูดานี้เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อเบสจากคนอื่นมาทำอะค่ะเวลาทำสบู่ทีครูดานี้จะทำเบสตัวเองหมดเลยแล้วก็เทเป็นสบู่นะคะไปแจกหมดเลยนะคะฉะนั้นนะคะถ้าคุณอยากทำเบสหรือว่าคุณอยากซื้อเบสสูตรของครูดานี้นะคะครูดานี้ไม่มีขายนะคะครูดานี้อยากให้คุณมาเรียนคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางเพราะอะไรเพราะว่าคุณจะได้ทำเบสด้วยตัวคุณเองเลยนะคะแล้วพอคุณทำเป็นนะคะคุณสามารถขายได้นะคะขายได้ทุกอย่างเลยสารสกัดคุณก็ขายได้เบสคุณก็ขายได้สบู่คุณก็ขายได้คุณขายไปเลยทุกอย่างคุณไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปเกรงใจใครนะคะ อะไรที่เรามีความสุขเราทำไปเลยค่ะนะคะทำเบสนะคะถามว่าครูดานี้ ทำเบสมาเนี่ย ตอนที่ครูดานี้เริ่มแรกทำทำตอนเริ่มแรกนะคะมันยากมันยากเพราะอะไรคะเพราะว่าเราทำไม่เป็นไงคะทุกคนบอกกับตัวเองว่าอุ๊ยเบสมันยากจังเลยค่ะสบู่น้ำมันมันยากจังเลยค่ะหนูทำไม่ได้เลยค่ะ มันยากเพราะอะไรเพราะคุณยังไม่ได้ลงมือทำแบบซ้ำๆหลายๆรอบจนชำนาญไงคะเพราะการที่คุณลงมือทำหลายๆครั้งอะค่ะมันเป็นการฝึกเขาเรียกอะไรฝึกประสบการณ์แล้วคุณจะรู้ปัญหาค่ะว่าอุ๊ย ปัญหาอันเนี้ยสวัสดีค่ะคุณดานิค่ะสวัสดีค่ะคุณนภาวรรณภานะคะนะคะเดี๋ยวครูดานิจะทำเป็นเบสเอ่อเบสเบสอันนี้ทำเบสใสนะคะห้าโลแล้วก็เบสขุ่นห้าโลนะคะ เดี๋ยวครู เออ เดี๋ยวครูดานิไปเทเบสก่อนนะคะอันนี้มันยังร้อนอยู่ นะคะ <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจะจะเทเบสการคนนะคะการคนก็สำคัญนะคะบางทีมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรคะเรียกเขาเรียกว่ากากพวกนี้กากที่เราบี้ไม่หมดอะค่ะมันยังมีเหลืออยู่การคนแบบนี้ก็ทำให้กากเขาละลายหรือว่าเหลือได้น้อยที่สุดเขาละลายได้เร็วที่สุดนะคะทุกขั้นตอนในการทำเบสล้วนสำคัญทุกขั้นตอนเลยค่ะนะคะถ้าคุณตั้งแต่ขั้นตอนการเทน้ำด่างมันก็สำคัญขั้นตอนการคนก็สำคัญขั้นตอนการใส่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรใส่ ที ดี เอ ที อี เอ ก็สำคัญนะคะถ้าใครรักในการทำสบู่หรือรักที่จะเรียนรู้นะคะในการทำสบู่ก็มาเจอกันในคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะแล้วคุณจะได้สูตรแบบนี้ไปนะคะในการทำสูตรที่ครูดานิสอนคือสูตรที่คุณเอาไปทำขายได้เลยนะคะนะคะทำเบสใสค่ะถูกต้องนะคะคุณวรรณภาเบสเบสใสมากไหมคะอันนี้ใสมากเลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะครูดานิเป็นมืออาชีพแล้วค่ะเมื่อก่อนนั้นนะคะกล้าพูด <laughs> กล้าพูดเนาะ <laughs> เพราะอะไรคะเมื่อก่อนนะครูดานิอ่ะฝ่าจะใสแบบนี้ฝ่าจะเออได้ขนาดนี้ครูดานิทำเสียมาทั้งหมดยี่สิบหม้อ ครูเคยฟังไหมคะครูดานิจะเอามาเล่าให้ฟังตลอดเวลาเลยค่ะณปัจจุบันนี้ค่ะทุกหม้อใสหมดเลยค่ะ <laughs> ทำออกมาก็ใสนะใสแบบนี้หมดทุกทุกสูตรเลยนะคะที่ทำนะคะ และที่สำคัญนะคะเวลาที่เราเออทำเบสอะค่ะ อุณหภูมิลดยังอ่ะอันนี้ความร้อนมันเริ่มใส อันหม้อนี้มันเริ่มใสเดี๋ยวให้มันลดลงนิดนึงให้มันใสนิดนึงแต่อันนี้น่าจะเทได้แล้ว ค่ะค่ะค่ะสวัสดีนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะมีคนดูครูดานิตั้ง หกพัน คนเลยนะคะสุดยอดมากเลยนะคะวันนี้นะคะครูดานิจะมาเอ่อมาบอกนะคะมาบอกข่าวว่า โปรโมชั่นคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางอะค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วใครที่ยังไม่ลงนะคะครูดานิกลัวคุณพลาดนะคะพลาดพลาดพลาดอย่างมากเลยที่จะไม่ได้ลงราคานี้นะคะเพราะว่าราคานี้สุดคุ้มมากเลยนะคะเมื่อวานนี้ครูดานิเอ่อไลฟ์ไปแล้วนะคะเป็นการไลฟ์สดนะคะบอกถึงหลักการการทำสารสกัดว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างถ้าคุณอยากทำสารสกัดแบบมืออาชีพนะคะเดี๋ยวมาอวดกันดีไหมคะนะคะสารสกัดแบบมืออาชีพนะคะก็ต้องลงคอร์สนี้เลยนะคะสารสกัดของครูดานินู่นนะคะ ที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะคะเดี๋ยวจะเอามาโชว์กันนะคะครูดานิชอบโชว์นะคะชอบอวดนะคะอันนี้สารสกัดอะไรคะมะเขือเทศแอปเปิลเห็นไหมคะสวยงามมากเลยนะคะอันนี้นะคะมันยังไม่ตกตะกอนนะคะเขย่าค่ะเขย่านะคะเดี๋ยวมันก็จะตกตะกอนเองนะคะมันหนาแน่นมากนะคะแล้วก็เข้มข้นมากเลยนะคะในการทำนะคะเนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าไปก็เต้นไปด้วยค่ะเขย่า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 นะคะเป็นการออกกำลังกายนะคะเขย่าทุกวันเลยนะคะเจ็ดวันนะคะส่วนอันนี้จะเป็นว่านหางแตงกวาเห็นไหมคะห้างว่านหางแตงกวาเขาเริ่มตกตะกอนแล้วเห็นไหมคะเมื่อครูดา นี้นะคะในคอร์สนะคะอัดคลิปเมื่อวานเดี๋ยวจะทยอยลงนะคะเมื่อเช้าลงคลิปอะไรนะคะ ฮะ สดอันไหนอะ เมื่อเช้านี้ลงคลิปอันนี้นะคะเป็นแอปเปิลมะเขือเทศแล้วก็หัวไชเท้านะคะในการลงเดี๋ยววันต่อไปจะลงคลิปอันนี้นะคะ หรือว่าอันนี้โอ้คนลงจำไม่ได้ค่ะคนลงจำไม่ได้นะคะเมื่อเช้าลงแตงฟ้านะคะแตงกวาว่านหางจะเป็นอันนี้นะคะสวยมากเลยนะคะอันนี้สรรพคุณช่วยในเรื่องของบำรุงผิวค่ะนะคะลองไปทำกันดูนะคะทำง่ายๆเลยสารสกัดนะคะสรรพคุณเหมือนที่คุณไปซื้อที่โรงงานเลยนะคะอันนี้จะเป็นหัวไชเท้าเห็นไหมคะหัวไชเท้านะคะเอาไว้ใส่ครีมโลชั่น หรือว่าสบู่ทำได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวครูดานิไปเทสบู่ก่อนนะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาฟังครูดานินะคะก็ขอฝากไว้นะคะใครอยากสร้างแบรนด์ใครอยากทำทำแบรนด์หรือว่าใครอยากจะเออบอกว่าหนูมีสินค้าอยู่แล้วแต่หนูอยากจะทำแบรนด์หนูไปไม่ถูกหนูไม่รู้จะทำยังไงนะคะไปเจอกันวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้ที่มอเกษตรบางเขนนะคะก็สนใจก็สมัครมานะคะทักมาเลยนะคะลงทะเบียนกันไว้ก่อนนะคะเพราะว่าครูดานิจะมาสอนคุณว่าคุณจะสร้างแบรนด์คุณจะต้องทำอย่างไรบ้างโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนสักบาท หรือว่าคุณอยากจะมีแบรนด์สินค้าแบบนี้ครูดานิก็จะบอกคุณว่าคุณจะทำอย่างไรนะคะทำสบู่แบบไหนทำสบู่อย่างไรถ้าคุณอยากได้แบรนด์สบู่หรือว่าคุณอยากจะได้แบรนด์ตัวคุณเองคุณจะทำยังไงไปเจอกันวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้หรือว่าใครอยากจะต่อยอดนะคะทำผลิตภัณฑ์มาใช้เองที่บ้านนะคะทำสบู่ใช้เองสบู่ก้อนสบู่เหลวอะไรก็แล้วแต่นะคะครีมทาฝ้าทำใช้เองก็นะคะสมัครคอร์สนี้ได้เลยคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะตอนนี้ยังเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาททักมาได้เลยนะคะแล้วครูดานิจะกระซิบบอกคุณนะคะถ้าคุณไม่ลงเนี่ยคุณพลาดมากเลยนะคะพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะเพราะว่าคุณจะได้แบบคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะนอกจากความรู้สูตรในการทำแล้วคุณยังได้ความรู้ในเรื่องอื่นอีกนะคะที่ครูดานิสะสมประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้มาหาข้อมูลมานะคะเรื่องของสมุนไพรว่าสมุนไพรตัวไหน ที่เหมาะสำหรับผิวบอบบาง สมุนไพรตัวไหนที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิว สมุนไพรตัวไหนที่เหมาะสำหรับคนอยากจะผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ต้องทำอย่างไงอะไรประมาณนี้ก็จะบอกหมดในคอร์สนั้นนะคะ ก็นะคะ แล้วเราเจอกันในคอร์สนะคะ คุณเลือกเลยค่ะว่าคุณอยากจะลงคอร์สไหนนะคะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณวรรณภานะคะ ไม่ได้เจอนานเลยนะคะ สบายดีนะคะ สบายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย